วันนี้ก็มาพบกับหมอเสรียิปซีพยากรณ์นะครับสำหรับวันนี้หมอก็มาจะทำนายดวงความรักให้กับท่านที่เกิดราศีธนู คือท่านที่เกิดระหว่าง วันที่ 16 ธันวาถึงวันที่ 15 มกรานะครับสำหรับวันนี้เป็นดวงของคนที่เป็นโสดนะครับประจำเดือนเมษายน 2566 เดี๋ยวเรามาอธิษฐานไปพร้อมกันนะครับว่าดวงความรักของท่านเป็นยังไงบ้าง ท่านที่เกิดราศีธนูคือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 16 ธันวาถึงวันที่ 15 มกราคมขอให้ไพ่ช่วยทำนายดวงความรักให้กับท่านที่เกิดราศีธนูประจำเดือนเมษายน 2566 ดวงความรัก ของท่านดีขอให้ไพ่ออกมาดีนะครับสำหรับท่านที่เกิดราศีธนูที่เป็นคนโสดนะครับ หมอจะเป็นตัวแทนให้กับท่านที่เกิดราศีธนูที่เป็นคนโสดนะครับในการเสี่ยงหยิบไพ่ขึ้นมา10ใบนะครับ ใบที่1ใบที่2ใบที่3ใบที่4ใบที่5ใบที่6ใบที่7ใบที่8ใบที่9ใบที่10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมกันนะครับว่าท่านที่เกิดราศีธนูนะครับดวงความรักประจำเดือนเมษายน 2566 ของท่านที่เกิดราศีธนูที่เป็นโสดเนี่ย ดวงความรักของท่านเป็นอย่างไรบ้างนะครับ โอ้ใบแรกท่านได้ไพ่ดีมากเลยนะครับท่านได้ไพ่10เหรียญนะครับไพ่10เหรียญเนี่ยเป็นไพ่ที่ดีเป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงความสุข ความสำเร็จเงินทองเยอะแยะมากมายนะครับเป็นครอบครัวที่อบอุ่นมีพ่อแม่ลูกนะครับ3 generation แล้วก็มีสัตว์เลี้ยงคือเป็นหมาสีขาว2ตัวนะครับ คอยวิ่งเล่นอยู่นะครับก็คือว่า คือพร้อมหน้าพร้อมตานะครับ3 generation มีบริวาร หมา2ตัวก็เป็นตัวแทนเหมือนบริวารคอยช่วยเหลือสนับสนุนนะครับก็เป็นครอบครัวที่อบอุ่นนะครับท่านที่ยังโสดก็เดือนเมษายนนี้ก็อาจจะได้กลับบ้านไป เยี่ยมญาตินะครับเยี่ยมพ่อแม่นะครับอาจจะได้ไปร่วมงานเลี้ยง กับครอบครัวนะครับ ไพ่ใบถัดมานะครับท่านได้ไพ่ชุด Major Arcana นะครับไพ่ชุดใหญ่ เป็นไพ่ The Star นะครับไพ่ The Star เนี่ยเป็นไพ่ที่ดีอีกใบหนึ่งนะครับเป็นไพ่แห่งความหวังความสำเร็จนะครับ เป็นไพ่ที่ว่า ถ้าท่าน ใดที่มีความหวังว่าเดือนเมษายนนี้ อยากได้อะไร ก็ บางท่านก็อาจจะได้ประสบความสำเร็จสมความมุ่งหวังนะครับ ไพ่ใบนี้ก็สื่อถึงความสงบสุขความ รักธรรมชาติรักสันโดษนะครับ เป็นไพ่ที่โดดเด่นในเรื่องของ การ อยู่กับธรรมชาตินะครับ ความสงบนะครับ หลายๆท่านก็อาจจะได้ไปพักผ่อนริม น้ำริมทะเลนะครับอยู่กับธรรมชาตินะครับ เทือกเขาลำเนาไพรนะครับ ใบที่3ท่านได้ไพ่4ดาบนะครับไพ่4ดาบเนี่ยเป็นไพ่ของความนิ่งนะครับการหยุดการรอเวลาการพักผ่อนนะครับ หลายๆท่านเนี่ยอาจจะ ในช่วงที่ผ่านมาอาจจะเจอ ปัญหาความรักที่ไม่สมหวังอะไรแบบนี้นะครับก็ ที่ผ่านมาก็อาจจะต้องเหมือน หยุด รักษาแผลใจนะครับหรือรักษา สภาพเตรียมพร้อมนะครับเหมือนกับทหารที่เข้ามา ได้รับบาดเจ็บแล้วก็เข้ามานอนพักฟื้นนะครับ เตรียมตัวเพื่อที่จะไป ลงสนามใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ใบที่4นะครับท่านได้ไพ่5ดาบนะครับไพ่5ดาบเป็นไพ่ของ คนที่ มีอัตราตัวตนค่อนข้างสูงนะครับเป็นคนเชื่อมั่นในตัวเองสูง ไม่ค่อยฟังคนอื่นนะครับ ชอบเอาชนะค้าขานนะครับเป็นไพ่ปัญหาอุปสรรคใบหนึ่งนะครับแต่ก็ไม่ได้ร้ายแรงมากมายเป็นปัญหาอุปสรรคที่เกิดจากตัวท่านเองนะครับหรือว่าเกิดจาก คู่ครองหุ้นส่วนของท่าน คนที่เป็น คนที่เข้ามาในชีวิตคู่ของท่านนะครับเขาอาจจะเป็นคนที่ บางท่านนะครับอาจจะได้เจอคนที่แบบ เชื่อมั่นในตัวเองสูงนะครับคือ เป็นคนที่ ไม่ค่อยฟังคนอื่นนะครับแต่ว่าแข่งขันอะไรกับคนอื่นคนอื่นก็สู้ไม่ได้นะครับแต่ไพ่ใบนี้นะครับแต่ว่าในมุมของปัญหาอุปสรรคก็คือว่าปัญหาอุปสรรคที่เกิดจากตัวท่านเองคือท่าน ไม่ฟังคนอื่นนะครับเชื่อมั่นในตัวเองหัวชนฝาถ้าเชื่ออะไรแล้วก็เชื่อหัวชนฝานะครับไม่มีใครเปลี่ยนใจท่านได้ ไพ่ใบที่5นะครับท่านได้ Eight of Pentacles นะครับเป็นไพ่เหรียญที่ดีนะครับ1เหรียญนี่เหรียญใหญ่นะครับเป็นไพ่โชคลาภนะครับเป็นไพ่มีโชคมีลาภก็ หลายๆท่านก็อาจจะ มีโชคมีลาภนะครับ ในเดือนนี้ก็เมษายนนี้ก็อาจจะได้ โชคลาภใหญ่นะครับ ใบที่ 6 ท่านได้ไพ่7ไม้เท้านะครับไพ่7ไม้เท้าเป็นไพ่ไม้เท้าที่ดีใบหนึ่งนะครับเป็นไพ่การต่อสู้การแข่งขันนะครับเป็นไพ่ที่ต่อสู้แล้วก็จะประสบความสำเร็จนะครับ ไพ่ใบที่ 7 ท่านได้ไพ่3ถ้วยนะครับ ท่านที่เกิดราศีธนู บางท่านนะครับพอดีหมอดูในภาพรวมของท่านที่เกิดราศีธนูที่เป็นคนโสดเพราะฉะนั้นบางท่านเนี่ย อาจจะได้เจอ คู่นะครับเจอความรักที่ดีนะครับไพ่3ถ้วยเป็นไพ่ความรักที่ดี ที่สุดในสำรับใน3ใบนะครับที่มีโอกาสได้แต่งงานสูงมากก็คือ2ถ้วย3ถ้วยแล้วก็10ถ้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยคลิปความรักของท่านที่เกิดราศีธนูที่เป็นคนโสดในเดือนเมษายนเนี่ยมีโอกาสสูงมากที่ท่านจะได้ พบรักนะครับอาจจะได้เจอคู่ของท่านแล้วก็พัฒนาไปจนถึงได้แต่งงานแต่งการนะครับเป็นไพ่ความรักที่ดีมากใบหนึ่งนะครับแล้วก็ สิ่งที่มากับไพ่ใบนี้ก็คือการตั้งครรภ์หรือว่าการเฉลิมฉลองนะครับ ท่านแล้วก็ตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งของปัญหาอุปสรรคหรือแนวทางแก้ไขนะครับสำหรับบางท่านที่ยังโสดก็อาจจะได้ไปเจอกันในงานเลี้ยงสังสรรค์นะครับเมษายนนี่มีงานเลี้ยงเยอะนะครับงานเลี้ยงสังสรรค์ การพบปะการเฉลิมฉลองเนื่องในวันปีใหม่ไทยนะครับก็หลายๆท่านก็อาจจะไปเที่ยวรดน้ำสงกรานต์นะครับงานเลี้ยงงานสังสรรค์มีโอกาสสูงมากที่ได้เจอคู่นะครับ ก็ขอให้ท่านโชคดีได้คู่ที่ดีนะครับ ใบที่ 8 ท่านได้ไพ่ The Fool นะครับไพ่ The Fool เนี่ยเป็นไพ่ของ คนที่ไม่ค่อยกลัว อะไรนะครับ กล้าได้กล้าเสียนะครับเป็นคนสนุกสนานรื่นเริงบันเทิงนะครับเป็นคนที่ นักดื่มตัวฉกาจคนหนึ่งนะครับเป็นคนที่ ไปไหนไปกันถึงไหนถึงกันนะครับไม่ค่อยกลัวอะไรนะครับกล้าได้กล้าเสียกล้าชอบเสี่ยงชอบท้าทายไม่ชอบอยู่นิ่งไม่ชอบอะไรที่มันผูกมัดนะครับรักอิสระนะครับ ใครมีแฟน The Fool เนี่ยก็พยายามให้อิสระเขามากๆนะครับเพราะว่าเขาไม่ชอบอะไรที่มันเป็นผูกมัดถ้าเขาอยาก คบกับใครเขาก็จะแสดงของเขาเองอยากแต่งงานกับใครเขาก็จะเป็นคนเอ่ยขึ้นมาเองแต่ถ้าเราไปเอ่ย ขอแต่งงานกับเขาเขาอาจจะหนีท่านไปเลยก็ได้นะครับสำหรับไพ่ The Fool นะครับ ก็เป็นไพ่ที่ดีใบหนึ่งนะครับเป็นไพ่ของการเดินทางท่องเที่ยวนะครับหลายๆท่านอาจจะได้เดินทางท่องเที่ยวไปต่างถิ่นต่างแดนนะครับ ไปเที่ยวธรรมชาตินะครับป่าเขาลำนองไพรนะครับ แต่ก็ให้ระวังนิดหนึ่งนะครับว่า อย่าประมาทนะครับแล้วก็ ใบที่9นะครับท่านได้ไพ่ Knight of Swords นะครับท่านได้ไพ่อัศวินดาบนะครับไพ่อัศวินดาบเนี่ยเป็นไพ่ของคนที่ค่อนข้างจะใจร้อนนะครับเป็นคนที่กล้าได้กล้าเสียเป็นคน มุ่งมั่นทุ่มเทนะครับทำอะไรนี่มักจะจู่โจม เอาจริงเอาจังมากนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย หลายๆท่านเนี่ยที่เป็นท่านที่เกิดราศีธนูเนี่ย ถ้าไปชอบใครเนี่ยก็จะ มุ่งมั่นทุ่มเท เพื่อที่จะ เอาชนะใจของคู่ของท่านนะครับแต่ไพ่ใบนี้ก็มีความ ใจร้อนปนอยู่ด้วยนะครับก็ใจเย็นๆนะครับให้ค่อยเป็นค่อยไปนะครับ ไพ่ใบสุดท้ายใบสรุปนะครับใบที่10ของท่านที่เกิดราศีธนูที่เป็นโสดเนี่ยขึ้น The Lover นะครับ The Lover เนี่ยเป็นไพ่ห้วงแห่งรักนะครับเป็นไพ่ที่ว่า เดือนนี้เนี่ย ท่านจะมี อยู่ในท่ามกลาง ห้วงแห่งรักมีรักเข้ามาให้ท่านได้ สดชื่นหัวใจนะครับมี คนเข้ามาในชีวิตของท่านเยอะแยะมากมายนะครับเป็นไพ่ของคนเด่นคนดังคนที่เป็น ที่ชื่นชอบมีเสน่ห์มากนะครับในเดือนนี้นะครับเป็นภาพของอดัมกับอีฟนะครับเป็นไพ่ของ แต่ไพ่นี้ยังไม่สื่อถึงการแต่งงานนะครับเป็นไพ่ความรัก คือตลบอบอวลไปด้วย ห้วงแห่งรักนะครับมีรักเข้ามาให้ท่านได้สดชื่นหัวใจแต่พอดีท่านได้3ถ้วยนะครับเดือนนี้เนี่ย ท่านที่เกิดราศีธนูที่เป็นโสดเนี่ยมีโอกาสสูงมากนะครับที่จะได้เจอคู่นะครับมีโอกาสสูงมากแล้ว อาจจะได้เจอ จากการเดินทางท่องเที่ยวนะครับหรือว่าเจอที่งานเลี้ยงสังสรรค์นะครับ มีโอกาสสูงมากนะครับเดินทางนะครับใบนี้ก็เดินทางใบนี้ก็เดินทางนะครับอาจจะเป็นเดินทางท่องเที่ยวนะครับ แล้วก็ไปเจอกันนะครับ มีโอกาสนะครับยินดีกับท่านด้วยนะครับท่านที่เกิดราศีธนูที่เป็นโสดเนี่ยมีโอกาสสูงมากที่ท่านจะได้ เจอคนที่ท่าน ชอบนะครับเดอะสตาร์ ไพ่แห่งความหวังนะครับแล้วตัวท่านเองก็มีความพร้อมนะครับไพ่10เหรียญขึ้นในตำแหน่งตัวตนของท่านท่านก็เป็นคนที่มีความพร้อม มีความ พร้อมที่จะมี ใครสักคนหนึ่งนะครับมีกำลังทรัพย์ที่ดีนะครับมีความพร้อม มีความอุดมสมบูรณ์ของครอบครัวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เดือนนี้เนี่ย มีโอกาสสูงมากที่ท่านราศีธนูที่เป็นโสดหลายๆท่านจะได้ เจอ คู่ครองคนรักของท่านนะครับ แล้วทำให้ท่านมีความ สดชื่นหัวใจนะครับ ก็ ระวังนิดหนึ่งนะครับ มันขึ้นไพ่5ดาบมาเนี่ย อาจจะต้องมีอุปสรรคบ้างนะครับอาจจะมีปัญหาอุปสรรคบ้างนะครับก็ใจเย็นๆนะครับ ลดความ ใจร้อนลงไปสักนิดหนึ่งนะครับ ใจเย็นๆนะครับอาจจะเป็นปัญหาอุปสรรคจากญาติผู้ใหญ่ฝ่ายคู่ของเรานะครับหรือว่า อาจจะเป็นปัญหาอุปสรรคจาก ตัวเราก็ได้นะครับ เรา อาจจะใจร้อนนะครับอาจจะ เชื่อมั่นในตัวเอง มากนะครับอาจจะ ทำให้ญาติพี่น้องหรือว่า คนรอบตัวของฝ่ายคู่ของเราเนี่ย เบื่อหน่ายตัวเราได้นะครับ หมั่นไส้เรานะครับ ได้นะครับ ก็ใจเย็นๆนะครับ ช่วงนี้ก็ดูกันไปก่อนนะครับเมษามันเป็นไพ่เดือนเดียวนะครับ เดี๋ยวรอดูเดือนถัดไปนะครับแต่ก็มีโอกาสสูงมากนะครับที่ท่านจะได้ เจอคู่ครองคนรักนะครับเพราะว่าไพ่ดีๆในสำรับขึ้นถึง2ใบในเรื่องของความรักนะครับความรักความเข้าใจนะครับเผลอๆได้พัฒนากันไปจนถึงได้แต่งงานแต่งการกันนะครับ เป็นไพ่ที่ดีนะครับก็ ขอให้ท่านโชคดีนะครับ ขอให้ท่านได้เจอคู่ที่ดีนะครับ ก็ถือว่าเป็นไพ่ที่ ดี อยู่ในเกณฑ์ดีเลยนะครับในเรื่องของ ความรักของคนโสดนะครับในเดือนเมษายนนี้ เป็นความรักของความ สุขความสดชื่นนะครับ ได้อยู่ในว่วงแห่งรักนะครับมีความ ขวัญความสนุกสนานนะครับได้ มีโอกาสมากที่จะได้เจอกันในงานเลี้ยงสังสรรค์นะครับ ได้เจอกันในการเดินทางท่องเที่ยวนะครับ ได้เจอกัน กับคนที่เป็นคู่ของท่านนะครับ ปัญหาอุปสรรคก็น้อยมากนะครับแค่5ดาบเองนะครับก็คือปัญหาที่เกิดจากตัวท่านหรือว่าญาติผู้ใหญ่นะครับอาจจะ ท่านจะต้องแสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นทุ่มเทนะครับ แต่ว่าก็ใจเย็นๆอย่าใจร้อนนะครับแต่ว่าก็อย่าชิวให้มากนะครับเพราะว่า ไพ่นี้ตำแหน่งของ The Fool นี่มันขึ้นตำแหน่งคนอื่นที่เขามองมาที่ตัวท่านเนี่ยเขา อาจจะมองว่าท่านเนี่ยยัง ไม่ค่อย น่าเชื่อถือเท่าไหร่อะไรแบบนี้นะครับก็พยายามปรับบุคลิกให้เป็นคนที่ดูน่าเชื่อถือนะครับเป็นคนที่ให้ความมั่นใจกับ ฝ่ายของคู่ครองของท่านนะครับ ให้เขามั่นใจว่าท่านไม่ใช่คนหล่อแหละนะครับเป็นคนจริงนะครับ ทั้งที่ลึกๆท่านเป็นคนจริงจังนะครับเป็นคนมุ่งมั่นทุ่มเทแต่ภาพที่ออกมาอาจจะสื่อถึงความ เห็นเป็นท่านเป็นคนสนุกสนานร่าเริงบันเทิงนะครับ ร่ำสุรานะครับดื่มหนักอะไรเนี้ยครับ ก็ ปรับบุคลิกนิดหนึ่งนะครับ ให้เป็นคนที่ดูน่าเชื่อถือนะครับเพราะจริงๆท่านก็เป็นคนที่ มีความมั่นคงนะครับในชีวิตพอสมควรแล้วนะครับขึ้นถึง10เหรียญแล้วแล้วในไพ่ก็มี1เหรียญด้วยนะครับ พอคนเราพอมีความมั่นคงมั่นใจมากๆมันก็เลยออกมาในรูปของความหยิ่งความเชื่อมั่นความ อัตตานะครับมีอัตตาก็อาจจะทำให้คนอื่นหมั่นไส้ได้นะครับ ก็ให้ระวังตรงนี้ด้วยนะครับ เพราะว่าส่วนหนึ่งมองว่าท่านเนี่ย สำหรับบางท่านนะครับที่ เจ็บมาเยอะก็บางทีก็กลัวเหมือนกันนะครับที่จะ สานต่อความสัมพันธ์นะครับ ก็ ถ้าเรามีความ เราชอบใครรักใครก็แสดงให้เขาเห็นนะครับแต่ว่าก็อย่าถึงกับทำให้เขาตกใจนะครับก็คืออย่าถึงกับบุกจู่โจมแบบ หนักหน่วงนะครับคือ ท่านที่เกิดราศีธนูที่เป็นโสดหลายๆท่านเลยเนี่ย ใจมันร้อนนะครับในเดือนเมษายนนี้ ชอบใครแล้วจะใส่เลยอย่างเดียวเนี่ยมันไม่ได้นะครับต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับแต่ก็แสดงให้เขาเห็นนะครับ แต่ว่าก็ยั้งไว้หน่อยนะครับค่อยๆ มีความโรแมนติกให้เยอะขึ้นนะครับใบนี้มันดูดุดันไปหน่อยนะครับในใจของท่านอารมณ์ของท่าน ก็พยายามให้โรแมนติกนิดหนึ่งนะครับแต่ว่าก็ต้องให้มีแก่นสารบ้างนะครับเพราะว่าคนเขามองว่าท่านเนี่ยเป็นคนที่ หลายๆท่านเนี่ย คนอื่นเขามองเข้ามาว่าท่านเนี่ย ทำอะไรจับจดยังไม่ค่อยเป็นชิ้นเป็นอันยังไม่ค่อยอะไรแบบนี้นะครับยังรักสนุกอยู่อะไรเนี่ย จีบไปทั่วอะไรประมาณนั้นนะครับ ก็ ขอให้ท่านโชคดีนะครับก็ถือว่า ชุ่มชื่นหัวใจแน่นอนนะครับสำหรับท่านที่เกิดราศีธนูที่ยังเป็นโสดในเดือน เมษายน 2566 นี้นะครับ หลายๆท่านเลยน่าจะได้ มีความรักเข้ามานะครับแล้วก็เป็นความรักที่ค่อนข้างดีด้วยนะครับเป็นรักที่ ทำให้ท่านมีความสุขได้แน่นอนนะครับ สดชื่นหัวใจแน่นอนนะครับเฟรชแน่นอน ก็หมอก็ฝากช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับให้กับหมอด้วยนะครับ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการทำคลิปดีๆนะครับแล้วก็ หมอก็ ขออวยพรให้กับท่านที่เกิดราศีธนูที่เป็นโสดนะครับเนื่องในโอกาสปีใหม่ไทยนะครับ13 เมษายนนะครับวันสงกรานต์ ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุข หวังสิ่งใดก็ให้สม ปรารถนาทุกประการนะครับโดยเฉพาะ ความรักนะครับท่านที่ยังโสดก็ขอให้ได้เจอคู่ดีๆนะครับ อยู่กันอย่างมีความสุขนะครับ ก็ขอให้เที่ยวให้สนุกเดินทางปลอดภัยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบประมาณนี้สวัสดีครับ